อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ รีสอร์ทชื่ออรุณสวัสดิ์เหมือนกัน บริการห้องพักรายวันรายเดือนด้วยโอ้จัดสัมมนาประชุมด้วย ดูเบอร์โทรศัพท์นะครับเผื่อจะมาใช้บริการ นี่ครับเข้ามาก็เจอแบบนี้เนี่ยนะครับนี่ มีบ้านพักอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ยครับ นี่เขาตั้งใจทำดีนะครับมีห้องประชุม นี่ นะคงจุคนได้สักสามสี่สิบท่านเนี่ยนะครับ นี่มีฝ่ายฟรอนต์ด้วยนะครับนี่ดูแลอย่างดี มีบ้านพักแบบนี้ อันนี้ก็เป็นความฝันของนักลงทุนหลายท่านเหมือนกันนะครับโอ้อยากจะทำรีสอร์ทแบบนี้ จะได้เป็นที่พัก นี่เขาทำอย่างดีนะครับมีจุดขายเป็น สระว่ายน้ำด้วยโอ้แม่เจ้ามีห้องอาหารด้วย ที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับ มีแม่น้ำบางปะกงโอ้แม่เจ้าสวยไหมครับ ตรงนี้ก็ยังมีที่จัด คุยกันกินเหล้ากินอะไรต่างได้ด้วยนะครับพักผ่อนนะครับ นี่นี่คือสิ่งที่ โรงแรมแห่งนี้จัดขึ้นนะครับ ที่นี่ แม่บ้านไก่ต้อนรับดีมากครับ อย่าลืมมาพักที่นี่นะครับ